ครับวันนี้เรามาอัปเดตน้อยหน่าต้นใหญ่ให้ได้ชมนะครับว่าติดลูกไปขนาดไหนแล้วนะครับ ก็นี่ครับ อ่าติดแล้วนะครับ ก็โทรศัพท์เครื่องนี้ ส่วนใหญ่ก็เวลาถ่ายขึ้นนะครับ จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ต้องถ่ายถ่ายลงมาข้างล่างนะครับ จะเห็นชัดนะครับ ก็ดูลูกนะครับ นี่ครับ ก็จะติดประละประลายนะครับ พอได้เก็บเรื่อยๆนะครับ แต่ก็มีกันทุกกิ่งนะครับ นี่ครับ มีทุกกิ่ง อ่า นี่ครับ มีปะปลายมีให้เห็นทุกลูก อ่า ไม่เห็นทุกต้นนะครับ ไม่เห็นทุกลูก นี่ครับ อันนี้เป็นต้นเล็กนะครับ พอดีต้นนี้ผมเอามาซ่อมนะ ตอนนี้ก็ขนาดนี้แล้วนะครับ ดูลูกนะครับ ไซส์ขนาดนี้แล้วนะครับ นี่ครับ ก็กิ่งหนึ่งก็อยู่ประมาณ สามสี่ห้าลูกนะครับ นะอย่างกิ่งที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้นี้ก็กิ่งนี้มีหกลูกนะครับ กิ่งนี้มีสามลูกนะ ก็จะมีเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ อ่า ไม่ใช่มีแค่นี้นะครับ ข้างบนก็เริ่มเป็นลูกเล็กทอยมานะครับ เรื่อยๆ เนี่ยพาดูอ้อมต้นนะครับ เนี่ยครับ ก็อีกไม่นานก็จะใกล้แก่แล้วนะครับ ก็บางบางลูกก็จะมีแก่มั่งแล้วนะครับ วันนี้ก็มาเดินเก็บไม่นานนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้มาถ่ายทำให้ได้ชมกันนะครับ ก็อัปเดตว่าลูกใหญ่ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็อีกไม่นานก็จะได้เก็บกันแล้วนะครับ ก็อดใจรอกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้กินน้อยหน่ากันแล้ว ก็คลิปนี้เราก็จบแบบง่ายๆ เอาแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ